สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และคุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดภาพนี้นะครับ จะเป็นภาพแห่งความรักที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้แล้ว จะเป็นภาพการดูแลศิลปินยุ้งข้าว ภาพของแม่เดือนและน้องลีโอ และในหลาย ๆ ศิลปินในค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ จะเป็นภาพแห่งความสุขที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้ว เห็นภาพความเอาใจใส่ศิลปินทุกคนในยุ้งข้าวเรคคอร์ด และแทบทุกงานแม่เดือนก็คือตัวหลักสำคัญที่ไปดูแลศิลปินทุกคนดีมากเลยทีเดียวนะครับ จน FC แฟนคลับต่างชื่นชม เป็นภาพที่ดีต่อใจมากทีเดียวนะครับ เป็นภาพที่เล่าความห่วงใย ความเอาใจใส่ ดูแลลูกชายคนเล็ก น้องลีโอ ได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่น น่ารักมาโดยตลอดนะครับ คู่นี้ เป็นภาพที่เห็นแล้วมีคนถูกใจ กดไลค์กดแชร์ และเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปดูภาพความน่ารักได้ใน Facebook น้องลีโอ ไมค์หมดหนี้ได้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมจะเห็นภาพน้องลีโอกับแม่เดือนน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ